ดีครับผมชื่อนายประสิทธิ์ศรีศักดาครับเดี๋ยวนี้อายุ เจ็ดสิบหกปีครับ เป็นเบาหวานมาสิบแปดปีครับ ผมเกิดมาในตระกูลเบาหวาน ตั้งแต่พ่อพี่ชายพี่สาวรวมทั้งหมด ห้าคนครับผมเป็นคนสุดสุดท้าย พ่อเป็นเบาหวาน มา ได้ตัดขาเขาไม่รู้ว่าเป็นเบาหวาน ว่าเป็นบาดทะยักรักษาไงก็ไม่หาย มามันก็เปื่อยออกเปื่อยออกจนว่าได้ตัดขา ผลสุดท้ายตาย ผมรักษาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์มา กินยามาหลายปี ก็ไม่เคยดีขึ้นเลย ผมเลยหนีมาอีกเข้ามาในกรุงเทพ มารักษาอยู่ที่ ภูมิพล ก็แล้วไม่หายมาบำราศราดูนอีกก็ไม่หายคิดว่าบำราศราดูนนี่มีหมอฝรั่งที่เก่งๆไม่ ลดไม่ละเลยครับเบาหวาน ผมก็เลยสู้ไม่ไหวเลยหนีมารักษาที่ มหาชัยสองก็ว่าโรงพยาบาลมหาชัยสองนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ว่าดีที่สุดเก่งที่สุด ก็ผมก็สู้ไม่ไหวอีกเขาบอกว่าสู้ไม่ไหวลุง เขาเลยคัดผมออก ผมเดี๋ยวนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน ไปรักษาอยู่กระทุ่มแบนนี่ก็หลายปี รักษายังไงก็เหมือนเดิมให้ยามาเป็นกระสอบกระสอบ กินยังไงไม่ไหวโรคยิ่งลุมเล้า โรคไตก็กำเริบโรคตับก็ไตก็เสื่อมตับก็เสื่อม หมอก็เลยมาสั่งจะให้ผมไป ผ่าตัด บอกว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยผ่าตัดได้หรือหมอแล้วมันจะหายหรือ ผมตัดสินใจไม่ผ่าไม่ฟังคำหมอ หมอก็บอกว่า ลุงเนี่ยดื้อรั้นคนแก่ดื้อเขาจะส่งตัวผม ไปที่โรง พยาบาลราชวิถี บอกว่าจะไปทำไมราชวิถี ไปรักษาเผื่อจะมีทาง ไอ้รักษาได้ผมก็ไม่ยอมไปจะส่งผมไปที่วัดไร่ขิง บังคับให้ผมเซ็นผมก็ไม่เซ็น จะผมไปผ่าตัดผมก็ไม่ผ่าตัดบอกว่าผ่าตัดไม่ได้ผมเป็นเบาหวานมันจะหายไหมหมอ ผมก็เลยตัดสินใจ จะฆ่าตัวตาย คิดแล้วว่าโรคซึมเศร้ามันกลับเข้ามาลุมเล้าผมอีกโรคนึง สู้ไม่ไหว ลูกชายก็เลยบอกว่าพ่ออย่าเพิ่งน้อยใจเลย ทดลองกินอันนี้ก่อนผมได้มาอีกอย่างนึงคือซือนิติน บอกว่าโอ้ยมันจะดีหรือลูก พ่อสู้มานี่หลายโรงพยาบาลแล้วนะ ตั้งสามโรงพยาบาลสี่โรงพยาบาลพ่อยังหายไม่ได้เลย บอกว่าเออพ่อทดลองดู ลูกชายก็มาให้ทดลองกินสามตัวสี่ตัว กินไปก็ ไม่ดีขึ้นเลย มาอยู่มาอีกสองเดือนสามเดือนลูกชายก็มาเพิ่มอีก บอกว่าพ่อลองเพิ่มอีกเอาให้ครบชุด ปกติยาเบาหวานนี่มันหกตัว ผมก็มาทดลองกินอีกเออรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้น บอกว่ามีกี่ตัวลูกเอามาให้ผมเอามาให้พ่อกินเอา หมดมันหลายโรค เขาก็เอามามันมียาอยู่แปดแปดสีแปดตัว ผมกินหมดเลย ไม่รู้ว่าตัวไหนมันถูก กินมันก็ถูกมันก็แข็งแรงขึ้น โทษประทานโทษนะครับ ไอ้เจียวผมอะไอ้นกเขาเนี่ย ตั้งแต่สิบแปดปีมาเนี่ยไม่เคยได้นอนกับลูกกับเมียเลย มารู้สึกว่ามันยืดออกยืดออกกุ๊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 กทุกวันเลยครับ รู้สึกว่าเซอร์นิตินนี่แน่นอน แน่นอนที่สุด ใครได้ยินแล้วให้จำไว้ว่าโรคเบาหวานเนี่ยรักษาได้ ยาที่ผมกินเนี่ยหรือว่าไอ อาหารเสริมเนี่ย มันรักษาได้ทุกโรคครับปัจจุบันนี้ ไอ ร่างกายนี่ปกติเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่มีอะไรเบาหวานเทียบ ไอไปหาหมอมาก็บอกว่าเหลืออยู่ร้อยสิบหก น้ำตาลแต่ก่อนนี้ผมเดินไม่ได้หัวเข่านี้ดังก็แก๊กก็แก๊กไม่มีแรงขึ้นบันไดขึ้นไม่ไหวเดี๋ยวนี้สบายเลยครับนั่งขายก๋วยเตี๋ยวช่วยลูกสาวลูกสะใภ้ขายก๋วยเตี๋ยวได้ทั้งวันเลยครับ สบายมาก